ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัชพรชูทองค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะมีเยาวภาแซ่ซั่วค่ะ เอ่อ
ปัญญาพร
ปัญญาพรสมบัติค่ะ แล้วก็ถาปนัทบำรุงพักแล้วก็นางสาวเรณดีตระกูลค่ะ วันนี้นะคะเราได้หัวข้อที่สองนะคะ ประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษา แปด ข้อค่ะ แนวทางการประพฤติปฏิบัติตนของข้าราชการครูค่ะ และบุคลากรทางการศึกษา ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
แนวทางปฏิบัติตนนะคะ หนึ่ง การทำงานร่วมกัน สอง การควบคุมตนเอง สาม มีความรับผิดชอบ สี่ ส่งเสริมการศึกษา
ห้า พัฒนาความรู้ หก เคารพสิทธิเสรีภาพ เจ็ด ยึดมั่นในจรรยาบรรณ แปด รักษาความสุจริตค่ะ
แนวทางไม่ควรปฏิบัตินะครับ ใช้ตำแหน่งในทางที่ไม่เหมาะสม ละเลยการศึกษา ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายครับ
ขาดความเป็นมืออาชีพไม่รักษามารยาท
จริง
ละเมิดความเป็นส่วนตัว ขาดความเคารพครับ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ
อ่าคำถาม